สวัสดีครับผมสุรศักดิ์ พวัจกุลนะครับอาจารย์จอร์จที่ปรึกษาโลจิสติกส์วันนี้จะมาพูดในหัวข้อนะครับที่หลายคนถามมาทางเพจที่ปรึกษาโลจิสติกส์นั่นก็คือเรื่องของตัว KPI ในคลังสินค้าเนี่ยเราจะวัดอะไรบ้างซึ่งนะหลายที่ก็มีแล้วถ้าเป็นบริษัทที่ได้ ISO นะครับ ก็จะมีตัว KPI เป็นตัวที่กำหนดอยู่แล้วแล้วก็ทำกันอยู่แล้วล่ะแต่ว่า จากประสบการณ์ของผมที่เขาให้คำปรึกษาบริษัทที่มีอยู่แล้วเนี่ยบางครั้งเนี่ยอาจจะไม่ค่อยเหมือนกับไม่ค่อยครอบคลุมเท่าไหร่นะครับอาจจะมีบางตัวที่มันสำคัญเนี่ยมันตกหล่นไปนะวันนี้ผมก็จะมาพูดนะ ว่าตัวไหนที่มันมีความสำคัญและ เราต้องทำเนาะนะครับมาดู KPI ตัวที่1นะครับในคลังสินค้าก็คือว่าความแม่นยำสต็อกสินค้าของจริงกับระบบเนี่ยหรือ inventory accuracy เนี่ยคิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์อันนี้เราต้องมีการวัดเลยบางองค์กรวัดอยู่ที่ 99.9% เลยบางองค์กร 99.5% แต่ละที่ไม่เหมือนกันนะแต่ที่ไม่เหมือนกันบางองค์กรบอกโอ้โหอาจารย์จะไปทำได้ไงอย่างเงี้ยบางองค์กรบอกขอสัก 98 ก่อนละกันหรือบางองค์กรบอกว่าขอ 95 ก่อนผมก็จะอธิบายต่อไปว่านะวิธีการกำหนดตัว KPI เนี่ยบางครั้งเราสินค้าของเราพันรายการเราไม่มีความจำเป็นต้องกำหนดให้ทุกพันรายการทั้งพันรายการเนี่ยนะครับมันมีความแม่นยำเท่ากันเราสามารถที่จะแบ่งกลุ่มสินค้าตามหลักของ ABC นะครับ Analysis หรือตัว Pareto เนี่ยนะครับแล้วก็แบ่งกลุ่มว่ากลุ่ม A เนี่ยควรจะตั้งเซต KPI เท่าไหร่ในส่วนของการแบ่งกลุ่มเนี่ยผมพูดมาหลายคลิปแล้วนะท่านสามารถย้อนดูคลิปอื่นได้ในคลิปนี้ผมก็จะยกตัวอย่างเลยว่ากลุ่ม A เนี่ยเราอาจจะตั้งไว้อยู่ที่ 98 ถึง 100 เลยก็ได้เปอร์เซ็นต์เลยก็ได้นะก็คืออยู่ในย่านนี้แหละ 98 ถึง 100 อันเป็นตัวอย่างนะท่านก็ลองไปปรับใช้ดูนะกลุ่ม B เนี่ยอาจจะอยู่ที่ 95.97 ถึง 97.99% นะครับสำหรับกลุ่ม B นะสินค้ากลุ่ม B ส่วนกลุ่ม C เนี่ยมันไม่ค่อยเคลื่อนไหวอยู่แล้วแล้วก็สินค้าบางรายการเนี่ยมันเป็นสินค้าแบบเล็กๆน้อยๆนะครับราคาไม่ค่อยเยอะทำให้มูลค่ามันไม่ค่อยเยอะอันนี้อาจจะอยู่ที่ประมาณ 93.99 ถึง 94.99% อันนี้เป็นตัวอย่างลองไปปรับใช้อยู่แต่ว่าแนวคิดก็คือว่า พอแบ่งกลุ่มสินค้าออกมาแล้วเนี่ยนะครับ KPI เนี่ยในแต่ละกลุ่มแต่ละกลุ่มเนี่ยไม่เท่ากันฉะนั้นเวลาเราให้ความสำคัญนะครับเราก็ต้องไปโฟกัสกลุ่ม A ถูกต้องไหมเป็นอันดับหนึ่งนะครับซึ่งกลุ่ม A เนี่ยมันจะมีการเคลื่อนไหวเนี่ยทุกวันทุกวันอยู่ละอันนี้คือตัวที่ 1 ตัวที่2นะครับที่สำคัญในคลังสินค้าก็คือว่าจำนวนรับจ่ายสินค้าเนี่ยมันมีความผิดพลาดเนี่ยเกิดขึ้นกี่ครั้งต่อเดือนนะแน่นอนทุกที่จะปัญหาเรื่องของความผิดพลาดในการเบิกสินค้าใช่ไหมหรือแม้แต่รับสินค้านะเกิดขึ้นกี่ครั้งต่อเดือนในนี้ผมกำหนดไว้ไม่เกิน2ครั้งต่อเดือนหมายความว่าทั้งเดือนเนี่ยพนักงานทุกคนเนี่ยเกิดข้อผิดพลาดรวมกันในหัวข้อนี้ได้ไม่เกิน2ครั้งต่อเดือนมาดูตัวที่3มีความเสียหายในการจัดเก็บสินค้าไหมแล้วก็การย้ายสินค้าเนี่ยกี่ครั้งต่อเดือนในที่นี้ผมกำหนดให้1ครั้งต่อเดือนก็คือไม่เกินนะไม่เกิน1ครั้งต่อเดือนหมายความว่า ในคลังสินค้าของเราลูกน้องของเราเนี่ยสินค้าแตกหักเสียหายได้ไม่เกิน 1 ครั้งต่อเดือนนะครับอันนี้ก็เป็น KPI ตัวหนึ่งที่เราจะต้องมีนะถ้าสมมติโรงงานเราเจอปัญหาเรื่องของสินค้าแตกหักเสียหายถ้าเราไม่มีหัวข้อนี้พนักงานเราก็จะทำไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็จะไม่ให้ความสำคัญนะมาดูหัวข้อที่4นะครับหัวข้อที่4ก็คือมูลค่าสินค้าเสียหายเนี่ยในระหว่างการจัดเก็บไอ้เมื่อกี้เนี่ยคิดเป็นไม่เกินกี่บาทต่อเดือนนะท่านก็กำหนดไปเลยว่าอาจจะไม่เกิน 2,000 บาท 5,000 บาทต่อเดือนอันนี้อยู่ที่ความเหมาะสมของแต่ละที่ก็ไม่เหมือนกันนะรวมเป็นเงินเท่าไหร่นะบางครั้งสินค้าแตกครั้งเดียวแต่มีมูลค่าเยอะอันนี้ก็แสดงว่าตก KPI นั้นทุกคนก็ให้ความสำคัญนะครับสินค้าในแต่ละตัวแต่ละตัวด้วยอันนี้คือตัวที่4เนาะมาดูตัวที่5ครับเรื่องของอุบัติเหตุในคลังสินค้าอุบัติเหตุในคลังสินค้าเนี่ยท่านคิดว่าควรจะเซตไว้อยู่ที่เท่าไหร่ต่อเดือนนะหลายคนก็อาจจะบอกว่าไม่เกิน1ครั้งต่อเดือนเหมือนหัวข้อที่แล้วหรือเปล่าอะไรเงี้ยในส่วนของหัวข้อนี้ผมก็อยากจะบอกว่าเรื่องของอุบัติเหตุเนี่ยเราต้องเซตไว้ให้เป็น0ครั้งต่อเดือนเลยนะครับก็คือไม่ให้มันมีเลยนะครับแล้วก็พยายามที่จะทำให้ไม่ให้เกิดอุบัติเหตุเกิดขึ้นในคลังสินค้าของเราเพราะถ้าเราไปเซตไว้1ครั้งต่อเดือนเนี่ยพนักงานคนนั้นก็จองคนนี้ก็จองคนนี้ก็จองลูกน้องเราแต่ละคนนะมีโอกาสเกิดอุบัติเหตุได้แต่ถ้าเราบอกว่าอุบัติเหตุต้องเป็น0เท่านั้นเราให้ความสำคัญเรื่องนี้พนักงานเราก็จะให้ความสำคัญเรื่องนี้เช่นกันตัวที่5ละมาดูข้อที่6ครับก็คือเรื่องของอัตราการหมุนเวียนของสินค้าคงคลังหรือตัว inventory turnover นะรอบในการหมุนของสินค้าของเราเนี่ยในคลังของเราเนี่ยอยู่ที่กี่รอบต่อเดือนผมมองภาพรวมนะทั้งหมดเลยนะสมมตินะครับเราตั้งเกณฑ์ไว้ต้องมากกว่า12ครั้งต่อเดือนอันนี้เราก็ใส่เข้าไปอันนี้ก็อย่างที่เรียนไปแล้วแต่แต่ละบริษัทไม่เหมือนกันบางบริษัทก็อาจจะอยู่ที่ประมาณ6ครั้งต่อเดือนนะครับนะแต่เวลาการตั้งเป้าหมายเนี่ยก็อาจจะตั้งเป้าหมายให้มันมีความท้าทายขึ้นมานิดนึงอันนี้เป็น KPI ตัวที่6ที่ค่อนข้างจะมีความสำคัญซึ่ง SME หลายที่ก็ยังไม่ค่อยมีการวัดเท่าไหร่นะครับมาดูตัวที่7ครับเรื่องของจำนวนวันเฉลี่ยในการเก็บสินค้าหรือ inventory day เนี่ยน้อยกว่า30วันนะหมายความว่าสต็อกของเราเนี่ยนะครับที่กองอยู่ในคลังเนี่ยนะครับคงเหลือนะที่กองอยู่ในคลังเนี่ยเพียงพอขายไปอีกประมาณเฉลี่ยแล้วเนี่ยประมาณสัก30วันอันนี้ก็มีวิธีการหาเนาะอันนี้ผมก็ไม่ขออธิบายวิธีการหาแล้วกันผมอธิบายหัวข้อที่มันสำคัญนะท่านก็ต้องมี KPI ตัวนี้เพื่อมอนิเตอร์ดูด้วยเช่นกันต่อมาครับตัวที่8ครับก็เป็นตัวหนึ่งที่หลายที่ก็มีการวัดเหมือนกันนะครับสำหรับองค์กรที่ใหญ่ก็คือเรื่องของเปอร์เซ็นต์การใช้พื้นที่ความจุในคลังสินค้าเนี่ยหรือพื้นที่จัดเก็บเนี่ยมากกว่าอาจจะ 80% หมายความว่าเรามี location อยู่ในคลังประมาณ100 location นะครับในแต่ละวันแต่ละวันเฉลี่ยแล้วเนี่ยทั้งเดือนแล้วเนี่ยการใช้พื้นที่ในแต่ละ location เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 80% ขึ้นไปแสดงว่าเรามีการบริหารจัดการที่ดีเรามีการประมาณการทรัพยากรที่มันเพียงพอเนาะไม่ให้มันมากเกินไปหรือน้อยเกินไปตัวเก้าคือต้นทุนการถือครองสินค้าคงคลังเนี่ยต้นทุนการถือครองสต็อกเนี่ยไม่เกิน 1% เทียบกับตัวยอดขายนะคิดจากดอกเบี้ยแล้วก็ตัวเปอร์เซ็นต์นะของมูลค่าสต็อกที่ถือครองนะแล้วไปเทียบกับยอดขายนะครับไม่เกิน 1% ถ้าท่านน้อยกว่านี้ก็ยิ่งดีถูกไหมครับอันนี้ก็ท่านก็ต้องไปดูก่อนว่าปัจจุบันนี้ของเราเนี่ยคำนวณดูว่าคิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์แล้วก็ตั้งเป้าหมายให้มันท้าทายอ่ะตัวที่10ครับก็คือตัวต้นทุนการบริหารคลังสินค้าต้นทุนในการบริหารคลังสินค้าเนี่ยเทียบยอดขายเหมือนกันนะไม่เกินกี่เปอร์เซ็นต์ในทีนี้ผมอาจจะบอกว่าตั้งไว้ไม่เกิน 2% หรือไม่เกิน 1.5% หรือ 1% อันนี้ก็ขึ้นอยู่ที่ท่านเหมือนกันว่าจะมอนิเตอร์อยู่ที่เท่าไหร่ก็ไปดูต้นทุนก่อนนะครับว่าต้นทุนของธุรกิจเราปัจจุบันนี้อยู่ที่เท่าไหร่แล้วเราก็ไปเทียบกับตัวยอดขายเนาะอันนี้ก็เป็น KPI ตัวหลักๆที่อยู่ในคลังสินค้าเนี่ยที่ผมมาฝากเนี่ยก็10ตัวด้วยกัน10ตัวด้วยกันก็ลองนำปรับไปใช้ดูสำหรับนะครับท่านที่ต้องการนะต้องการโปรแกรมมาช่วยงานยังไม่มีโปรแกรมใช้งานบางท่านอาจจะใช้โปรแกรมทางบัญชีอยู่นะครับเป็นโปรแกรมอาจจะเป็น Express หรืออะไรต่างๆอยู่ใช่ไหมครับหรือโปรแกรมบัญชีตัวอื่นอยู่แล้วยังอยากจะได้โปรแกรมในการบริหารคลังสินค้าเนี่ยนะครับมาใช้งานเพื่อให้มันเกิดประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นทางผมก็มีตัวโปรแกรมที่พัฒนาขึ้นมาเนาะเป็นการรวมกันระหว่างตัว Warehouse กับตัว Inventory อยู่ในโปรแกรมเดียวกันท่านก็สามารถที่จะนำตัวข้อมูลต่างๆเนี่ยสามารถมาคำนวณหาตัว Safety Stock จุด ROP อะไรต่างๆได้รวมถึงเรื่องของระบบการรับสินค้าจัดเก็บหยิบตาม location ต่างๆอันนี้ก็โปรแกรมก็สามารถทำได้นะครับหรือถ้าต้องการข้อมูลเพิ่มเติมอะไรต่างๆสามารถ inbox เข้ามาสอบถามหรือโทรมาถามหรือจะติดต่อทางไลน์ก็ยินดีนะครับจะให้ข้อมูลแล้วก็ให้ได้ลองไปนำไปใช้ดูสำหรับราคาโปรแกรมก็เริ่มต้นมีแบบทั้งเช่าแล้วก็ซื้อขาดเริ่มต้นก็อยู่ที่ประมาณถ้าเป็นเช่าก็ประมาณ 7,000 บาทนะครับก็แล้วแต่ฟังก์ชันต่างๆแล้วก็เรื่องของ user ของผู้ใช้นะครับผมก็ขอฝากไปเพียงเท่านี้เนาะก็ลองนำไปปรับใช้ดูนะครับสวัสดีครับ